สวัสดีจ้า มื้อนี้ตุ่มสาวดอกรักก็มาอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้บ่ได้อัดคลิปโดน คายาก มื้อนี้ว่างแล้ว มื้อนี้มากินข้าวปุ้นนะคะ หลังเลิกงาน มื้อนี้ก็เลิกงานค่ำพร้อมเลิก เกือบ 6 โมงแลงจั่งได้เลิก คาพัฒนาศูนย์อยู่จ้ะ <coughs> มากินข้าวปุ้นน้ำยากะทิ กะทิเด้อ เฮ็ดเองนะนี่ ข้อไก่ เลิกงานมาก็มาเฮ็ดเลย เทใส่เบิดเลย น้ำยาข้อไก่ เฮ็ดเป็นหม้อมาเลยค่ะ หม้อบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่านี่ตักมากินได้ของ เจ้าคุณบ่เข้าคลิปนำนะคะ เพิ่นกินอยู่ข้างนอก ให้แม่กินก่อน น้ำยาข้อไก่ บ่แม่นตีนนะคะ คอมัน ใส่กะทิ แซ่บ แต่ว่าสิใส่มือสวยแล้ว อันบักขากลับก็มีอันผักชีลาวเด้อนี่ บักถั่ว บักถั่วบ่หั่นเด้อ มาหากินเอา แล้วก็กะหล่ำปลีนิดหน่อย แล้วก็ไอ้หยังก่อนนี่ ผักมะระ ผักกวางตุ้งลวก บ่หลายปานใด ถั่วเสริมเขาเจ้า ถั่วปลอดสารงามๆ ใส่มือเลยค่ะ บ่อยากใส่มือ บ่ได้อัดคลิปโดน หามื้อว่างบ่ค่อยยาก ไปหั่นไปนี่ มื้อนี้ได้ว่าง ครับ เมนูกินอ่ะ บางทีมันค่ำมันดึก เมื่อย เมื่อยอัดก็เลยบ่อัด อาหารแลงไทยเฮ็ดแล้วฮ้อนๆ ใผอยากก็มากินนำกันจ้ะ ครับ ผักปลูกอยู่หน้าบ้านเลย กวางตุ้งงามงาม ปลูกเอง ข้อไก่ ผักชีลาว ปกติเป็นคนบ่มักน้ำยากะทิ แต่ว่าสามีมัก เลยเฮ็ดให้กิน เฮ็ดน้ำยา ยามใดก็เฮ็ดน้ำยาลาว <laughs> เข้าใจเพิ่นได้ยังว่า บางนี่ถั่วไทบ้านเพิ่นปลูกต้น ปลูกในโดม เวลาปลอดสารจั่งซี้ เห็นบ่ ปลูกในโดมกลางมุ้ง ตัดคลิปก็ลงไปเรื่อยค่ะ จักสิผ่านบ่ผ่านดอก เฮ็ดไปจั่งซั้น ผ่านมื้อใดก็มื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ หมูกรอบไก่ หมูกระชาย พันผัก ลืมกระเทียมดอง ผักกวางตุ้งหวานหวาน
ไก่ทอดอะไรก็อร่อยครับ โดยเฉพาะเนื้อไก่ล้วนๆ ครับ เราก็มีมา โครงไก่
มีโฆษณาขายโครงไก่บ่
ก็มีครับ หรือว่าจะเป็นไก่ใหญ่ เครื่องในไก่เราก็ขายกันครับ จะซื้อไก่สดเป็นตัวนะครับ จะซื้อไก่สดเป็นตัวเราก็ขายให้เราราคาย่อมเยา ตีนไก่ หรือว่าเป็นเนื้อไก่ ปีกไก่ น่องไก่ครับ สั่งซื้อสั่งหามาได้